อาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าเป็นอีกวันที่วิถีประมงริมโขงยังมีให้เห็น เพชรสมัยพิลาวันช่างภาพเลือกฉากหลังเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาว สะท้อนความสมบูรณ์ยิ่งในลุ่มน้ำสายใหญ่ จุดเชื่อมต่อการค้าการลงทุนที่สำคัญ อีกมุมมองของช่างภาพชาวลาวที่บอกเล่าความผูกพันได้มากกว่าคำพูด
ในภาพนี้ก็คือสะพานหมายถึงว่าสายสัมพันธ์ระหว่างไทยลาวแล้วก็แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำที่บ่เป็นแม่น้ำที่บ่สามารถตัดขาดจากกันได้ก็คือความความสัมพันธ์ระหว่างลาวกับไทยที่บ่สามารถตัดขาดจากกันได้แล้วอีกสิ่งหนึ่งก็คือชีวิตการเป็นอยู่ของคนลาวและคนไทยที่ว่าคล้ายๆคือกันวัฒนธรรมคล้ายคือกัน
ประตูสู่อินโดจีนที่เต็มไปด้วยร่องรอยทางประวัติศาสตร์ เรื่องราวที่กล่าวขานเกี่ยวกับพญานาค อาหารขึ้นชื่อและความเงียบสงบของเมืองอารยธรรมน่าท่องเที่ยวติดอันดับโลก ล้วนเป็นจุดเด่นของจังหวัดหนองคายที่บรรดาช่างภาพกลุ่มสหบวกภาพและช่างภาพรับเชิญกว่า ห้าสิบ คน เลือกเก็บภาพได้ตามใจชอบ เราจึงได้เห็นบรรยากาศทั้งสามฤดูของจังหวัดที่นำมาจัดแสดงในนิทรรศการหนองคายคมเลนส์ร้อยภาพเด่นริมฝั่งโขง
พอดูจากรูปเฮ้ยบ้านเราสวยอย่างนี้เลยเหรอทำให้รู้สึกภูมิใจ ภูมิใจพอภูมิใจปุ๊บนะความคิดที่จะดูแลรักษาก็เกิดขึ้นความยาวของจังหวัดเนี่ยทำให้มีภูมิประเทศและวิถีชีวิตอะไรที่น่าดูน่าชมเยอะมากส่วนใหญ่ก็จะอยู่ริมน้ำโขงหรือว่าบริเวณท่าบ่ออย่างนี้นะคะมีวัดเก่ามีประวัติศาสตร์โบราณคดีและวิถีชีวิตชุมชนอะไรอยู่ครบถ้วนในแง่ของการถ่ายภาพก็เรียกว่าช่างภาพทั้งหลายก็มีความสุขมากที่ได้มา
เวลาเราเดินเดินในสถานที่จริงเนี่ยเราก็มองอืมมองดูก็โอเคว่าว่าสวย แต่ถ้าดูในรูปภาพแล้วยิ่งยิ่งอยากเก็บไว้ อยากเก็บไว้ในความทรงจำเลยว่าสถานที่ตรงนี้เอ่อควรจะอยู่อยู่แบบเหมือนในรูปภาพเลยอย่างเงี้ยค่ะ
วิถีชีวิตของคนสองฝั่งโขงก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันก็แค่มีแค่ว่าเส้นแบ่งเขตแดนของประเทศคือแม่น้ำโขงคั่นไว้เฉยๆครับทำให้เรารู้สึกว่าเราก็เหมือนเป็นพี่น้องกันญาติพี่น้องกันนะครับ
ด้านหลังนี้นะคะคือพระเจ้าองค์ตื้อค่ะพระพุทธรูปปางมารวิชัยทองสำริดที่ชาวไทยลาวริมสองฝั่งโขงเคารพสักการะเนื่องด้วยมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะคะที่สะท้อนถึงสายสัมพันธ์ไทยลาวที่มีมาแต่โบราณค่ะ
ชื่นชอบในเรื่องวัฒนธรรมเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว ยิ่งได้มาสักการะพระเจ้าองค์ตื้อที่ประดิษฐานณวัดศรีชมพูองค์ตื้อ อีกสถานที่ประวัติศาสตร์ในหนองคาย ก็ยิ่งสร้างความประทับใจจนอดหยิบกล้องคู่ใจมาบันทึกภาพไว้ไม่ได้ สมปองดวงสวัยเน้นเก็บภาพรอยต่อของสำริดเสน่ห์งานฝีมือช่างล้านนาและล้านช้าง สัญลักษณ์สายสัมพันธ์ไทยลาวที่พระเจ้าชัยเชษฐาธิราช กษัตริย์สองแผ่นดินล้านช้างหลวงพระบางกับล้านนาเชียงใหม่ทรงเป็นผู้สร้าง
เวลาเราที่จะถ่ายรูปเราก็นึกถึงความเป็นมาของศิลปะและที่นี่ก็จะเห็นว่าศิลปะนั้นมันเชื่อมโยงและถ่ายทอดซึ่งกันและกัน เช่น พระเจ้าองค์ตื้อเป็นอิทธิพลล้านช้างนี่อิทธิพลล้านนาปะแล้วก็จะดูริ้วรอยของการหล่อฝีมือช่างที่ทำด้วย handmade ทำด้วยศรัทธาทำด้วยหัวใจนะไม่ใช่อุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นริ้วรอยเหล่านี้ ซึ่งมันเป็นประวัติศาสตร์ที่ยืนยาวมานานนะ
ภาพที่จัดแสดงทั้งหมดเรียกความภูมิใจในบ้านเกิดให้ผู้ชมได้ไม่น้อย และยังจัดตีพิมพ์เป็นหนังสือภาพหนองคายคมเลนส์ร้อยภาพเด่นริมฝั่งโขง โดยมีภาพของชัชวาลดาจันทร์ช่างภาพเจ้าถิ่นที่สะดุดตาด้วยสายรุ้งที่เกิดจากแสงและมุมกล้อง ในวันสรงน้ำหลวงพ่อพระไสยช่วงสงกรานต์เป็นภาพขึ้นปก นิทรรศการจะจัดแสดงจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าภูมิภาคลุ่มน้ำโขงและบริการท่องเที่ยวจังหวัดหนองคายกฤษฐาดีมี ไทย พี บี เอส รายงาน